ผมชื่อโตโน่นะครับเลขที่สิบสองวันนี้เดี๋ยวโตโน่จะมาปลูกผักเคลนะครับ นี่แต่เดี๋ยวโตโน่จะเลือกแค่สิบเม็ดพอนะครับเหรอ
อ่ะ เปิดให้เพื่อนๆดูหน้าตาเป็นยังไง
นี่นะครับหน้าตาของผักเคลนี่
ไหนล่ะกล้องไหน ให้มันซูมนิดนึง เอาเข้าเอาออกให้มันซูม
เราจะเลือกแค่สิบเม็ดพอ
แล้วก็เอามาใส่นี่เลย
หนึ่ง
เราทำลงอยู่
เออว่ะ แปดเก้าสิบ สิบเมตรแล้ว
เสร็จแล้วก็เอาทิชชู่ทับลงไปให้มันดูดซับน้ำ
อือปิดก็กดลงไปเหรอเดี๋ยวต้นจะมาปลูกดูทุกวันนะครับเวลาเก้าโมงเช้า
มาเปิดดูทุก
ปลูกทุกเช้านะครับรดน้ำทุกเช้าให้มีการเปลี่ยนแปลงว่าโตอย่างไรบ้าง ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถั่วงอกมันจะโตหรือเปล่าครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ว้าวนี่ โตแล้วนะคะ นี่ นะ รอประมาณสี่วัน นะครับ